บ้านสวนริมทุ่งละมุนใจ ใกล้มศวองครักษ์ บ้านสวนสวยหลังนี้ขนาดพื้นที่ สองร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบ ตารางเมตร มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งชั้นลอยดาดฟ้า โรแมนติกมาก สองที่จอดรถ และหนึ่งสระน้ำ บ้านสวนริมทุ่งละมุนใจหลังนี้ สวยงามดีงามมากค่ะท่านขานะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนบรรยากาศชายทุ่งโรแมนติกมากค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของขายถูกมากขายเท่าทุนค่ะทุกท่านค่ะ เนื่องจากว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินเลยขายถูกมากขายเท่าทุน บ้านหลังนี้ สองร้อย ตารางวาขายอยู่ที่ สองจุดหกห้า ล้านบาทค่ะ ย้ำค่ะ บ้านหลังนี้ขายเพียง สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ขายเท่าทุนค่ะ บ้านสวยมากค่ะทุกท่านค่ะ ใกล้มศวองครักษ์ การเดินทางสะดวกค่ะนะคะ ไฟฟ้าประปาเดินเข้าตัวบ้านให้หมดแล้วนะคะ ฟรีโอนค่ะ นั่นหมายเข้าดูบ้าน ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าเจ็ด สี่สี่สี่เก้า ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าเจ็ด สี่สี่สี่เก้า บ้านสวน